เปียงยางอวดโฉมขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่ใหญ่ที่สุดในโลกวิถีไกลถึงสหรัฐ เกาหลีเหนือเปิดตัวขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่ล่าสุด ภายในพาเหรดครบรอบ 75 ปีวันก่อตั้งพรรคแรงงานในวันนี้ ด้าน CNN อ้างเป็นขีปนาวุธใหญ่ที่สุดในโลก วิถีสามารถถึงอเมริกาได้ กองทัพเกาหลีเหนือได้จัดแสดงขีปนาวุธข้ามทวีปแบบเคลื่อนที่รุ่นใหม่ ในระหว่างการสวนสนามของกองทัพเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา ผู้เชี่ยวชาญระบุว่ามีขนาดใหญ่กว่าอาวุธที่เคยแสดงมาก่อนหน้านี้ ICBM 4 สายพันธุ์ชนิดใหม่ ที่รัฐบาลเกาหลีเหนือบอกใบ้มาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ขีปนาวุธดังกล่าวดูเหมือนจะเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่าของฮวังซอง 15 ซึ่งเป็น ICBM ซึ่งมีการทดสอบครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2017 การทดสอบดังกล่าวทำให้เกิดความกังวลด้านความปลอดภัย เนื่องจากผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าวิถีของมันอาจไกลถึงทวีปอเมริกา ถึงแม้ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับขีดความสามารถของขีปนาวุธใหม่ล่าสุดจากเปียงยางนี้ ด้านผู้นำคิมจองอึนได้กล่าวสุนทรพจน์ในระหว่างการจัดงาน โดยที่ไม่ได้กล่าวพาดพิงถึงสหรัฐแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามเขาให้คำมั่นที่จะเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธที่ยิงจากใต้น้ำหรือ SLMB ซึ่งไม่เคยมีปรากฏมาก่อน ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ทดสอบ SLMB รุ่นใหม่ เมื่อเดือนตุลาคม 2019 โดยวิถีอยู่ที่อย่างน้อย 450 กิโลเมตร นอกจากนี้ภายในงานนี้ยังมีการโชว์ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบใหม่ และรถถังหลักรุ่นใหม่อีกด้วย ด้านสื่อ CNN รายงานว่าขีปนาวุธที่นำมาเปิดตัวในครั้งนี้ เป็นขีปนาวุธที่ใหญ่ที่สุดในโลก และวิถีสามารถไกลถึงสหรัฐ โดยในงานเมื่อเช้านี้คิมจองอึนยังได้กล่าวสุนทรพจน์ว่าประเทศจะยังคงเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางทหารเพื่อปกป้องตนเองต่อไป ด้านเจ้าหน้าที่บริหารระดับสูงของสหรัฐที่ไม่อาจเปิดเผยชื่อได้กล่าวกับสื่อรอยเตอร์ว่าการปรากฏตัวของสิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็น ICBM ใหม่ ซึ่งน่าผิดหวังว่าการเรียกร้องให้เปียงยางดำเนินการเจรจาเพื่อปลดนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีไม่เป็นผลแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของเกาหลีเหนือและสหรัฐได้ดำเนินการเจรจาหลายรอบเกี่ยวกับโอกาสในการยกเลิกนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีหรือแม้กระทั่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้เข้าร่วมพบปะกับคิมจองอึนหลายครั้งอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แม้ว่าจะมีการสร้างสายสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างทั้งสอง แต่การเจรจาดังกล่าวก็ไม่สามารถนำไปสู่การหยุดโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนือได้ โดยวอชิงตันยังคงปฏิเสธที่จะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อเกาหลีเหนือ